เออเออดูสิ เออ ดูสิ ดูน้องทำอะไรอย่างงี้ดูสิดูสิ ดูน้องทำอะไรแบบนี้ ฮะดูน้องทำอะไรแบบนี้นี่ ดูสิ โอ้มันมันเห็นพ่อเป็นตุ๊กตาไปแล้วนี่ โอ้ทำไงจะลุกได้ทีนี้ทับไปเลยทีนี้ ทับไปเลยแล้วนี่ ทำไงจะลุกได้นี่ ทำไมจะลุกได้ทีนี้เอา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 ดิ้นแล้วทีนี้ เอาเอาลุกได้ไหมเอาเสร็จแล้วทีนี้เอาเสร็จโอ้ โอ้ ล็อกไว้คืนล็อกไว้คืน โอ้ยไม่ลุก เห็นพ่อเป็นหมอนไปแล้วเห็นพ่อเป็นที่นอนไปแล้วใช่ไหมเห็นพ่อเป็นที่นอนใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ใช่อืมไอ้ลูกชายพ่อไอ้ลูกชายพ่อไอ้ลูกชายพ่อคนเดียวนี่ ไอ้ลูกชายพ่อคนเดียวนี่นี่นี่ นี่นี่ชอบเล่นกับพ่อมากเลยนี่คนนี้นี่โอ้โอ้ไปแล้วโอ้ไปแล้ว โอ้อะไรอะไรยังชนอีกพอแล้วโอ้พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วไปเดี๋ยวพ่อไปกวาดขี้ทางกันเด้อพ่อไปกวาดอื้อแม่ก่อนเด้อไปไปหาแม่ไป ไปหาแม่เด้อ ลงไปหาแม่นะโอเคไหม โอเคลงไปหาแม่ หนูจะ เออ ทำยังไงทีนี้ดูสิดูสิ ดูสิเจ้าจอมบุญทำอะไรแบบนี้ทำอะไรจอมบุญแบบนี้ ขอมดำดินบ่ท่านี้ ตัวที่ฟ้าขอมดำดินบ่ฮะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ขอมดำดินก่อน ท่าอะไรแบบนี้ฮะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไอ้ลูกช้างตัวนี้มันดื้อนี่ลูกช้างตัวนี้มันดื้อนี่ลูกช้างตัวนี้นี่ มันซนนี่ มันซนนะลูกช้างนี้นี่ ดูสิดูสิขยี้อย่างเดียวนี่ขยี้อย่างเดียวนี่นี่ โอ้ถูกใจถูกใจ โอ้ โอ้พอแล้วโอ้หยุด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  เอาบุญนี่ อันนี้ก็ ขอบคุณนะครับทุกท่าน มาชมคลิปความน่ารักของจอมบุญที่ครับครับสวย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  ครับ ครับสวยก่อนครับสวยครับครับสวยครับครับ เดี๋ยวสวัสดีครับนู่นนู่นต้องนู่น นู่น ดูสิเชื่อ ดูสิปอกขาด้วย ไหนดีครับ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 ก่อนครับไปดี ครับผมครับก่อนครับก่อนครับผมครับ คนนี้นี่ สวยครับผมครับผมครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ